โอเคครับ สวัสดีวันนี้มาทดสอบ โดรนซิ่ง เอฟ พี วี นะครับผมกับรีโมท ที หก เจ ของพี่ชัยวัฒน์อ่างทองนะครับ ตามนี้เลยนะครับสามเซลล์สามเซลล์นะสามเซลล์เท่านั้น มายกมาจับแล้วลูก หนีบเงี้ยเออเอออ่ะ โอเคนะ เปิดรีโมท สวิตช์ channel ห้าเอาไว้ข้างบนนะครับ ข้างล่างจะจะเป็นโหมด acro ก็คือมันจะไม่ทรงตัว มันจะเอาไว้ flip flip นะ ก็จะเล่นยาก นะครับ ประมาณนั้น แล้วเราก็เสียบแบตที่ลำเข้าไปนะครับ เสียบแล้วก็วางไว้นิ่งๆ ประมาณสิบวินะครับ ประมาณสิบวิ พอหลังจากสิบวิแล้วเนี่ย เราเราจะบิน นะครับ ดูรีโมทนะลูกนะ ดูรีโมท rudder ไปทางขวาห้าวิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับห้าวิแล้วก็จะลองเร่งดูนะครับ โอเคนะครับผม อ่า ดับเครื่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับเราจะเร่งไม่ติดนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะบินให้ดู ตัวนี้เป็นโหมด acro ก็คือ gyro จะไม่กันหยกดูจอไว้ลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า บินกันนะครับ อ่า ลมแรงแค่ไหนก็สู้ได้นะครับ กับโดรนซิ่ง เอฟ พี วี ลำนี้นะครับ แต่ว่ามันจะไหลตามลม นะฮะ เราต้องคอยประคองคันเร่ง aileron elevator rudder ด้วยตัวเราเองนะครับ เห็นไหมครับ หมุนอยู่ในแกนเหมือนคอปเตอร์ อาการเล่นก็จะเหมือนเฮลิคอปเตอร์สี่ channel นะครับ
โอ้วิ่งสูงอ่ะ
มองเห็นหรือเปล่าลูก
เห็นค่ะ เห็นตัวตุน เห็นตัวตุนหรือว่ามันหมุนมัน เห็น เห็นค่ะ
มองเห็นไหมเอ่ย
เห็นค่ะ มาใกล้หนู
เออ อย่างเงี้ยล่ะ
เห็น
เห็นไหม
เห็น
ท้องฟ้ามืดๆนะลูกเนาะ
มันมืดตึ๊ดตื้อ
อ่า เดี๋ยวบินใกล้ๆแล้วกันนะครับ
เสร็จแล้วหนูขึ้นบันได
ก็เป็นโดรนซิ่งที่ เล่นสนุกเหมือนกันนะครับลำนี้นะ โอเคนะอันตรายนะรถวิ่งไปวิ่งมา
โล
หนึ่งสองสามสี่ห้าดับเครื่องนะครับ แล้วก็ดึงปลั๊กแบตออก อ่าโอเคแล้วก็ปิดรีโมทนะครับก็เป็นงาน เป็นงานประกอบนะคือ พี่ลูกค้าหามาให้เองทั้งหมดนะครับแล้วก็จ้างผมประกอบให้ ก็คิดค่าแรงประกอบไปนะครับมันจะมาเป็นชิ้นชิ้นชิ้นนะแล้วก็รับประกอบนะครับผม มอเตอร์ไม่ร้อน speed ไม่ร้อนนะเพราะ speed ตัวนี้แอมป์เยอะนะครับผม อ่าสี่สิบห้าแอมป์นะครับ speed สี่สิบห้าแอมป์นะฮะ ไฟก็ปรับเปลี่ยนสีได้นะครับเนี่ยหนึ่งสองสามเนี่ยอ่าส่องดูตรงนี้ลูก ปรับเปลี่ยนสีได้นะครับไปปรับแต่งเอานะครับจะชอบสีอะไรก็กดกดเลือกเอา นะครับผม โอเคนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับพี่ๆลูกค้าท่านใดสนใจกับงานประกอบซ่อมเซ็ตรถเรือเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์โดรนซิ่งโดรนเกษตรนะฮะติดต่อสอบถามได้นะครับกับสมบูรณ์เพ็งศรี Rc ปากช่องนะครับ ทาง Facebook นะชื่อสมบูรณ์เพ็งศรีทางไลน์ทางไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด สอง แปด หก หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง บินดีเล่นง่ายได้มาตรฐานทุกลำนะครับผมสำหรับลำนี้ถ้าพี่ๆลูกค้าสนใจนะครับประกอบใหม่ๆกับผมเลยก็อยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับรีโมทแบตเตอรี่ที่ชาร์จ ให้หนึ่งชุดนะครับผมก็คือเอาไปเล่นได้เลยนะครับแบบ non-stop ไม่มีพังนะฮะ คือของที่ผมจัดให้คืออย่างดีนะฮะก็คือไม่มีว่าบินไปแล้วมอเตอร์จะไหม้กลางอากาศหรือ speed ไหม้กลางอากาศหรือว่าแบตเตอรี่บวมเสียนะครับไม่มีนะฮะคือเล่นได้เล่นได้แบบคุ้มค่ามากๆนะครับยกเว้นคุณพี่ลูกค้าไปชนต้นไม้ชนตกนะฮะอ่ากรณีนั้นก็จะพังแต่เราก็ไม่ทิ้งกันก็ยังรับซ่อมเหมือนเดิมนะฮะส่งมาเราก็รับซ่อมรับแก้ก็จะบินได้เหมือนเดิมนะฮะ ตกพังแค่ไหนเราก็ซ่อมให้ได้นะฮะ ซ่อมตามอาการตาม จำนวนนะฮะว่ามันเสียตรงไหนแล้วก็ซ่อมไปแค่นั้นเองนะครับผมขอบคุณมากครับผมกับ พี่ๆลูกค้าทุกท่านที่ไว้วางใจนะฮะสมบูรณ์เพ็งศรี Rc ปากช่อง ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับอ่า อืมโอเคไหมลูก
โอเค
<laughs>